On the Green สัปดาห์นี้ครับอยู่กันที่นี่เลยนะครับผมโชว์รูมยิ่งใหญ่เลยนะครับของเลอบอลนะครับมีอุปกรณ์มากมายให้เลือกสรรให้เลือกใช้นะครับผม วันนี้นะครับผมจะมาสอนเรื่องของการเล่นลูกสั้นนะครับ หลายท่านนะครับเกิดอาการที่ว่า ตีลูกสั้นแล้วหลังลูกบ้าง top บ้างชึกบ้างนะครับ เพราะว่าตัวเราเนี่ยมีการใช้มือหรือใช้ส่วนที่แข็งแรงที่สุดหรือว่าใช้บ่อยที่สุดของร่างกายครับคือแขนหรือมือนะครับบางทีการเราใช้มือเนี่ยมีการ ใช้ข้อมือกดลงไปเพื่อหลังลูกบ้างบางทีเราจะตัดลูกให้มันลอยบ้างครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผมอยากให้เข้าใจว่าการตีลูกสั้นนะครับหรือการเล่นลูกสั้นเนี่ย เป็นแกนแกนเดียวหรือว่าจุดหมุนจุดเดียวซึ่งนะครับผมจุดหมุนจุดเดียวนะครับจะอยู่ที่หัวไหล่ด้านซ้ายมือนะครับ เหมือนเราเอาปากกานะครับมาจิ้มไว้ที่ไหล่ซ้ายนะครับ setup ปกติเลยนะครับน้ำหนักทิ้งไว้เท้าซ้ายนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจุดหมุน อยู่ที่หัวไหล่ซ้ายนะครับเป็นจุดเดียวเหมือนนาฬิกาลูกตุ้มนะครับเวลาขึ้นจุดหมุนเนี้ยจะไม่ขยับครับผมเวลา downswing จุดหมุนนี้ก็จะไม่ขยับเช่นเดียวกันครับเหมือนลักษณะของนาฬิกาลูกตุ้มนะครับที่มีจุดเหวี่ยงจุดเดียวนะครับแล้วหมุนขึ้นแล้วหมุนลงนะครับซึ่งมันจะได้ความ stable ของการลงไม้นะครับอยากให้ไปลองใช้กันดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูว่าจุดหมุนจุดเดียวเป็นยังไงครับ นะครับ setup นะครับ น้ำหนักนะครับ shift มาทางซ้ายเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่ออะไรครับเพื่อการที่ว่า เราลงไม้เนี่ยมันจะ solid พอดีหรือว่าลงลูกได้ค่อนข้างแม่นนะครับผม ต่างจากการที่เอาน้ำหนักทิ้งไว้ขวาเพราะว่าการทิ้งน้ำหนักไว้ขวาเนี่ยทำให้เราตีลงมาและมีโอกาสหลังลูกได้สูงครับผม โอเคครับ shift weight ไปทางซ้ายนะครับ จุดหมุนอยู่จุดที่ไหล่ซ้ายจุดเดียวนะครับ ขึ้นครับจุดหมุนผมไม่ขยับนะครับ แล้วก็ปล่อยลงไปเดี๋ยวลองเล่นกันดูนะครับ จุดหมุนนะครับอยู่จุดซ้ายนะครับขึ้น เห็นไหมครับจุดหมุนจุดเดียวที่น้ำหนักไว้ด้านซ้ายมีอยู่สองจุดที่ต้องเช็คนะครับจะทำให้เราเนี่ยเล่นลูกสั้นได้ดีขึ้นแล้วก็มีเกมที่ดีขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจอยากจะมาทดสอบใช้เวชหรือว่าอุปกรณ์ที่นี่ครับ มาได้เลยนะครับที่โซนนนทบุรีปากเกร็ดนะครับผม เลอบอนโชว์รูมครับ